ผลการดำเนินงานขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพะเยาได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการร่วมกับหน่วยงานทางการศึกษาในจังหวัดโดยจำแนกการดำเนินงานเป็น 2 ประเด็นดังนี้ 1. ผลการดำเนินงานของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพะเยาและ 2 ผลการดำเนินงานของสถานศึกษาเอกชนจังหวัดพะเยาซึ่งการดำเนินงานของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพะเยาจำแนกเป็น 3 ข้อดังนี้ 1. ผลการดำเนินงานตามโครงการตรวจติดตามและประเมินผลการดำเนินงานตามนโยบายและยุทธศาสตร์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพะเยา 2. รายงานผลการตรวจราชการและติดตามประเมินผลการจัดการศึกษา ของกระทรวงศึกษาธิการแบบรต.66 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 3. การรายงานข้อมูลสารสนเทศในระบบ e-inspection ผลการดำเนินงานของสถานศึกษาเอกชนจังหวัดพะเยาจำนวน1ข้อคือรายงานการตรวจราชการและติดตามประเมินผลนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ระยะที่ 3 สิงหาคมถึงกันยายน 2566 ของสถานศึกษาเอกชนจังหวัดพะเยา การดำเนินงานตามโครงการตรวจติดตามและประเมินผลการดำเนินงานตามนโยบายและยุทธศาสตร์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพะเยาไตรมาสที่ 1 1. ประสานการลงพื้นที่ตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการกับหน่วยงานการศึกษาในจังหวัดพะเยา 2. ประชุมเตรียมการนิเทศในการเปิดภาคเรียนที่ 1 2566 และการเตรียมข้อมูลเอกสารเพื่อนำเสนอต่อผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ 3. นิเทศตรวจติดตามการเปิดภาคเรียนที่ 1 2566 สถานศึกษาเอกชนในจังหวัดพะเยา 4. รายงานข้อมูลเชิงคุณภาพในประเด็นการตรวจติดตามตามนโยบายการตรวจราชการและติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 รอบที่ 1 5. รับการลงพื้นที่ตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการนายสุรศักดิ์อินศรีไกรจำนวน2ครั้งครั้งที่ 1 ณ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพะเยาครั้งที่ 2 สพป.พะเยาเขต 1 สพป.พะเยาเขต 2 และสพม.พะเยา ไตรมาสที่ 2 รับการลงพื้นที่ตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการนายสุรศักดิ์อินศรีไกรจำนวน 3 ครั้งครั้งที่ 1 ณ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดพะเยาและศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพะเยาครั้งที่ 2 ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 24 อำเภอจุนและวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพะเยาและครั้งที่ 3 ณ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูซาง 2. รับการลงพื้นที่ตรวจราชการของผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 16 นายพิคเนต ตะปวง และรายงานการตรวจราชการตามแผนการตรวจราชการแบบบูรณาการเชิงพื้นที่ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 รอบที่ 1 ณ ศาลากลางจังหวัดพะเยาและชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีบ้านหนองหล่มอำเภอดอกคำใต้ 3. ติดตามตรวจเยี่ยมสนามสอบการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 ณ สนามสอบโรงเรียนเอกชนทุกโรงเรียน 4. แจ้งให้หน่วยงานทางการศึกษารายงานข้อมูลสารสนเทศตามแบบรต.66 ไตรมาสที่ 3 1. รายงานการตรวจติดตามผลการดำเนินงานตามประเด็นการตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยประจำเดือนพฤษภาคม 2566 ให้กับจังหวัดพะเยา 2. รายงานผลตามข้อเสนอแนะ ข้อสังเกตจากการตรวจราชการผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย นายปรีชาทองคำ ประจำเขตตรวจราชการที่ 16 ประจำเดือนเมษายน 2566 3. ประสานการรายงานข้อมูลสารสนเทศเพื่อการตรวจราชการการติดตามตรวจสอบและประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ e-Inspection ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 กับหน่วยงานทางการศึกษาสถาบันอาชีวศึกษาและสถานศึกษาเอกชน 4. เข้าร่วมประชุมชี้แจงการใช้งานระบบข้อมูลสารสนเทศเพื่อการตรวจราชการการติดตามตรวจสอบและประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ e-Inspection ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 5. รับการลงพื้นที่ตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุรศักดิ์อินทรีไกรเพื่อติดตามการดำเนินงานขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ณ โรงเรียนอนุบาลปง โรงเรียนจุนวิทยาคม และโรงเรียนบ้านถ้ำประชานุเคราะห์ ไตรมาสที่ 4 1. รายงานการตรวจราชการและติดตามและประเมินผลนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ระยะที่ 3 สิงหาคมถึงกันยายน 2566 2. รับการลงพื้นที่ตรวจราชการของผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 16 นายพิคเนต ตะปวง และรายงานการตรวจราชการตามแผนการตรวจราชการแบบบูรณาการเชิงพื้นที่ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 รอบที่ 2 ณ ศาลากลางจังหวัดพะเยา และศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุเทศบาลเมืองพะเยา 3. ประสานการรายงานข้อมูลสารสนเทศเพื่อการตรวจราชการการติดตามตรวจสอบและประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ e-Inspection ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 กับหน่วยงานทางการศึกษาสถาบันอาชีวศึกษาและสถานศึกษาเอกชน 4. รับการลงพื้นที่ตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุรศักดิ์ อินศรีไกร เพื่อติดตามการดำเนินงานขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ณ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพะเยา ผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัด เชิงปริมาณ 1. รวบรวมวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณเพื่อสนับสนุนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการมีผลการดำเนินงานปีละ 3 ครั้งคิดเป็นร้อยละ 100 2. นิเทศติดตามตรวจสอบและประเมินผลการบริหารจัดการศึกษาของหน่วยงานทางการศึกษาในระดับจังหวัด มีผลการดำเนินงานปีละ 2 ครั้งคิดเป็นร้อยละ 100 เชิงคุณภาพ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพะเยามีข้อมูลสารสนเทศทางการศึกษาทุกระดับทุกประเภทตามนโยบายและตัวชี้วัดและมีวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice ของแต่ละนโยบายของแต่ละหน่วยงานเพื่อสนับสนุนการตรวจราชการของผู้ตรวจกระทรวงศึกษาธิการได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีผลการดำเนินงานจำนวน 7 หน่วยงานคิดเป็นร้อยละ 100 รายงานผลการตรวจราชการและติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ แบบรต.66 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 1. รายงานข้อมูลเชิงคุณภาพในประเด็นการตรวจติดตามตามนโยบายการตรวจราชการและติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 6 นโยบาย 27 จุดเน้นจำนวน 2 รอบรอบที่ 1 วันที่ 25 เมษายน 2566 และรอบที่ 2 วันที่ 15 สิงหาคม 2566 2. รายงานการตรวจราชการและติดตามประเมินผลนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ระยะที่ 3 สิงหาคมถึงกันยายน 2566 หน่วยงานที่รายงานข้อมูลประกอบด้วย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 1 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 2 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดพะเยา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ จังหวัดพะเยา ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพะเยา และสถานศึกษาเอกชนจังหวัดพะเยา การรายงานข้อมูลสารสนเทศในระบบ e-Inspection สถานศึกษาที่เข้ารายงานข้อมูลสารสนเทศเพื่อการตรวจราชการการติดตามตรวจสอบและประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ e-Inspection ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 จำนวนทั้งหมด 120 แห่งคิดเป็นร้อยละ 50 จำแนกตามสังกัดดังนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 1 จำนวน 12 โรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 2 จำนวน 78 โรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยาจำนวน 9 โรงเรียน สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดพะเยาจำนวน 5 แห่ง สำนักงานส่งเสริมการศึกษาเอกชนจำนวน 16 โรงเรียน รายงานการตรวจราชการและติดตามประเมินผลนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ระยะที่ 3 สิงหาคมถึงกันยายน 2566 สถานศึกษาเอกชนจังหวัดพะเยา นโยบายที่ 1 การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย75%ของผู้เรียนได้เรียนรู้วิธีการป้องกันตนเองให้ปลอดภัยจากภัยคุกคามรูปแบบใหม่ผ่านกิจกรรมที่หลากหลายครูและบุคลากรใช้มาตรการปกป้องคุ้มครองผู้เรียนต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนตลอดจนครูและบุคลากรได้อย่างเหมาะสม75%ของผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่หลากหลายเพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะและพฤติกรรมที่พึงประสงค์80%ของผู้เรียนได้รับการปกป้องคุ้มครองต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น นโยบายที่ 2 การยกระดับคุณภาพการศึกษา60%ผู้สอนได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ PBL ฐานสมรรถนะ80%ผู้เรียนได้รับการพัฒนาให้มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 80%ของครูผู้สอนมีการจัดการเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง Active Learning 80%ของผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง Active Learning 85%ของผู้เรียนได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะดิจิทัลและภาษาคอมพิวเตอร์ Coding นโยบายที่ 3 การสร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย65%ของครูผู้สอนได้รับรู้นโยบายป้องกันเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน80%ของผู้เรียนปฐมวัยได้รับการพัฒนาการสมวัยอย่างมีคุณภาพครบทั้ง 4 ด้าน75%ของผู้เรียนกลุ่มเป้าหมายพิเศษกลุ่มเปราะบางได้รับการส่งเสริมสนับสนุนให้ได้รับการศึกษาที่เหมาะสมตามความจำเป็นตามศักยภาพ80%ของครูผู้สอนมีการจัดการศึกษาในรูปแบบที่หลากหลายเพื่อให้ทุกกลุ่มเข้าถึงการศึกษาการเรียนรู้และการฝึกอาชีพ นโยบายที่ 5 การส่งเสริมสนับสนุนวิชาชีพครูบุคลากรทางการศึกษาและบุคลากรสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ90%มีการวางแผนและส่งเสริมให้บุคลากรมีความรู้ความเข้าใจทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัลและสมรรถนะที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตแบบ New Normal มีความสามารถและมีส่วนร่วมในการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษามีการนำผลการดำเนินงานมาปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ร้อยละ 4.76 มีการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยให้บุคลากรออมทรัพย์กับโรงเรียนทุกเดือน นโยบายที่ 6 การพัฒนาระบบราชการและการบริการภาครัฐยุคดิจิทัล ร้อยละ 80 ได้มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการและการให้บริการนักเรียนทุกห้องเรียนได้เรียนรู้จากสื่อเทคโนโลยีเช่นคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตและสมาร์ททีวี ร้อยละ 70 มีการทำงานแบบบูรณาการการมีส่วนร่วมกับชุมชนหน่วยงานองค์กรอื่นๆทั้งในพื้นที่และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเช่นองค์การบริหารส่วนตำบลและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สิ้นสุดการนำเสนอขอขอบคุณค่ะ